ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแปลงสินทรัพย์ที่เป็น เศษเหรียญเล็กๆในสกุลเงินต่างๆนะครับ โดยเราจะแปลง เงินที่เรา trade ใน Binance นะครับ เป็นเศษเหรียญ ก็หลักร้อยสองร้อยนะฮะ ก็ ติดตามชมครับ ก็จะเข้าไปที่ตัวนี้นะฮะที่มีคำว่าแปลงสินทรัพย์จำนวนย่อยเป็น บี เอ็น บี นะครับ แล้วก็คลิกเครื่องหมายนะครับ แล้วก็จะมีคำว่าทั้งหมดนะฮะให้คลิกคำว่าทั้งหมดครับ แล้วก็จะ convert เหรียญ ทุกๆตัวนะที่เราเคยเล่น เคย trade ไว้นะว่ามีอะไรบ้างเราก็จะแปลงไปทั้งหมดเป็น บี เอ็น บี นะฮะแล้วก็ กดไปเลยครับว่า convert นะครับ อ่า เขาจะเห็นว่ามูลค่าโดยประมาณ เป็น บี เอ็น บี นะฮะแล้วก็มีค่าธรรมเนียมมานะครับแล้วก็กดคำว่ายืนยันครับ ตัวไหนถ้ามีจำนวนวงเงินน้อยเราก็ติ๊กออกไปนะฮะ ระบบจะจะบอกมาแล้วก็กดไปที่ convert ใหม่ครับแล้วก็กดยืนยันอีกทีนะฮะ จะเห็นว่าเป็นคำว่าดำเนินการสำเร็จนะฮะ เพราะในกิบะที่เรา trade แล้วมันมีจำนวนเงินน้อยนะฮะ ครับก็เป็นการจบ การแปลงเหรียญนะครับขอบคุณมากครับ